ค่ะ วันนี้ โอ้โอวันนี้นะคะจะมารีวิวสลามนะคะ แต่ไม่ได้ เราทำไปแล้วแหละ แต่แบบเบ็ดมันหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะคะ ก็คือเล็บยาวมากก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูนะคะ คือตอนนี้โทรศัพท์มันแป๊บนึงนะฮะ โอเคมาเริ่มจิ้มกันเลย ฟังเสียงนะ มันจะแบบเดี๋ยวนะ มันจะแบบ slow ไอ้ขออภัยค่ะ ไม่ใช่ slow บีบแต่สกุชชี่นะคะ ไม่ได้แบบจิ้มสลามนะ คือแบบมันแบบเสียงจิ้มมันแบบว่าฟินมาก เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นสลามที่เราทำนะคะ สูตร เราตั้ง ชื่อสูตรไว้ว่า นะคะ ก็ตั้งชื่อสูตรไว้ว่า สูตร สายไหม งงหรือเปล่า ไม่งงนะคะ สูตรสายไหมนี่คงจะรู้นะคะว่า เราทำกันยังไงนะคะ ว่าตรงนี้มันพื้นไม่ชอบติดมากเลย แล้วแบบโอ้ยืด ยืด แล้วบางทีมันติดมืออ่ะ คือตอนนั้นเราคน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 แบบว่า อย่าให้มันติดมือ แล้วก็ใส่แบบเบบี้ออยล์ใส่ใส่ใส่แล้วก็คนคนคนพอจิ้มอีกทีมันติดอีกก็คนไปอีก แบบ เนี่ยฟินมาก2 นาทีแล้ว อยู่นะ <laughs> ทำไม่ได้ ทำได้นะคะ แต่ว่ามัน เมื่อกี้มันเป่าไม่ได้เพราะกล้องมันบังอยู่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อุ้ย ติดตรงนี้ บ๊ายบาย บาย อย่าลืมกดไลค์ กด แชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย